สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพีมอีกแล้วนะคะ น้ำหวาน มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ เมื่อกี้นี้มันแค่ วันนี้ขอกลับบ้านด้วย ได้ไหมอ่ะ อ๋อ ก็ได้นะ ก็ได้นะ ว่าแต่ คนคนนั้นคนรู้จักของวินเหรอ ก็ไม่ใช่คนรู้จักอะไรหรอก เหรอ ถ้างั้น กลับกันเถอะ เดี๋ยวเขาไปเอากระเป๋าแป๊บนึงนะ ปาฏิหาริย์แห่งกาลเวลา ไม่ใช่แม้แต่ คนรู้จักสินะ ทำไมกัน ทำไมถึงมีแต่ฉัน ที่จำทุกอย่างได้ เอลล่า เด็กฝึกงานใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ กระตือรือร้น ดีจังนะ หวังว่างานแรกคงไม่ยากเกินไปล่ะ สั่งมาเลย สั่งมาได้เลยค่ะ โห นี่มันสุดยอดไปเลย พวกเขาเหมือนภาพวาดเลยนะ นี่หล่อน ยายเด็กฝึกงาน เอาของที่ขโมย ไปคืนมานะ ขโมยอะไรกันคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไร ชุดเดรส ที่ต้องใส่ถ่ายแบบหายไปชุดหนึ่ง แล้วเธอก็ยืนอยู่นี่มาตลอด ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครยะ สารภาพมาซะดีๆ สารภาพมาซะดีๆนะ ก่อนที่ฉันจะไปแจ้งตำรวจ โทษทีครับ แต่ผมคิดว่า คนที่ขโมยชุดนั้นไป ไม่น่าจะใช่ยายนี่หรอกครับ เพราะมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้ว ว่าคุณต่างหากที่ขโมย พูดอะไรของนายยะ มีหลักฐานหรือไง เผื่อคุณลืมสังเกต เอ้ย อ่านผิด sorry sorry เผื่อคุณลืมสังเกต ผมน่ะอยู่ในห้องนี้ตลอดเวลา และถึงแม้จะเป็นช่วงสั้นๆก็ตาม แต่ผมก็เห็นคุณเข้ามาตอนที่ยายนั่นไม่อยู่ แต่ถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ คุณคงไม่ว่าอะไรถ้า ให้ผมเช็คกระเป๋า ส่วนตัวสักหน่อย <coughs> ไม่สบายนะ มันก็ฟังดูมีเหตุผลนะ ถ้างั้น พวกเราคงต้องค้นกระเป๋าของคุณแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นพยานให้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะแต่ ผมจะขอค่าตอบแทนเป็นกาแฟสักแก้วได้ไหมล่ะ ฉันคบกับเขา แต่ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยสักนิด ฉันมันเป็นแฟนที่แย่ขนาดไหนกันนะ พี่ครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ กัน ไม่เป็นไรหรอก พอดีพี่ล้มปากแตกเลยน้ำตาไหลน่ะ ว่าแต่กันมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เปล่าครับ เปล่าครับ ผมแค่เห็นพี่อยู่คนเดียว ว่าแต่พี่จะกลับบ้านยังไงเหรอครับเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ผมไปส่งเอาป่ะ หา ผมจะไม่ซักนะ ว่าพี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าพี่อยากพูดก็บอกผมได้นะครับ ว่าแต่ตกลงให้ผมไปส่งที่พี่นะ ขับช้าๆหน่อยสิ เอ้า ไหนบอกว่าอยากกลับบ้านเร็วๆไง พี่ครับ อยากแวะกินอะไรหน่อยไหม ไม่อะ กลับบ้านก็พอ ไปเหอะ เลี้ยวแล้วนะ แล้วจะถามเพื่อ อ่านใหม่นะ แล้วจะถามเพื่อ อ้าว นั่งนิ่งเชียว กินสิพี่ ผมไม่ทวงตังค์คืนหรอกนะ ว่าแต่พี่รู้จักอัศวินด้วยเหรอครับ รู้จักสิ ทำไมเหรอ อ๋อ แต่ผมว่าทางที่ดีพี่ไม่ยุ่งกับเขาจะดีกว่านะ สรุปว่านายจะมาคุยเรื่องนี้หรือไงกัน แล้วทำไมถึงห้ามยุ่งล่ะ ผมก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรอก แต่พวกในห้องคุยกันว่าเป็นตัวอันตราย แปลกชะมัด เรียนก็ดี แต่ไม่รู้ว่าที่บ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถึงได้ทำตัวเป็นอันธพาล อันธพาล เขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก พี่ว่านายอย่าตัดสินคนจากภายนอกดีกว่านะ อะ หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก ขอบใจที่มาส่งนะ อ้าว เอลล่า กลับมาแล้วเหรอลูก อ้าว มีเพื่อนมาด้วย เข้ามากินน้ำกินขนมหน่อยไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรครับน้า พอดีผมต้องไปเรียนพิเศษต่อนะครับ ผมไปแล้วนะครับ เด็กดีนะเนี่ย แฟนเหรอ รุ่นน้องเฉยๆค่ะ หนูขอตัวละค่ะ วันนี้เจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ฟิตปึ่งเลยอ่ะ อิจฉา <gasps> สรุปว่า โอ้ย สรุปแล้วเราก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งหมดนี่มันแค่ฝัน หรือฉันเป็นบ้าไปแล้วกันนะ ช่างเหอะ ปล่อยเลยตามเลยกันแล้วกัน อ้าว เดี๋ยวเสียงก่อน อ้าว กลับมาแล้วเหรอ ใครกันนะ ใครกันน่ะ แล้วเธอเข้ามาได้ยังไง ฮึบ คงจะหงุดหงิดน่าดูเลยสินะ โทษทีนะ ที่มาช้าขนาดนี้ แต่เอาล่ะ ฉันจะตอบในสิ่งที่เธออยากจะรู้เดี๋ยวนี้แหละ เซ็กซี่จังเลยอะ ถ้าแบบ แกดูดิ แกดูแต่งตัว เซ็กซี่สุดอะ จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเรา แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เหนื่อยมากเลยอะ